ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัตนนท์นองสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับแต่ตอนนี้นะฮะเรามีข่าวเด็ดๆแซ่บๆรออยู่แล้วในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับไปชมกันดีกว่าฮะประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเวทีประกวดสาวงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือว่า MUT สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับที่หลายคนลุ้นกันตัวโก่งครับว่าใครจะคว้ามงกุฎอันทรงเกียรติครั้งนี้ได้โดยสาวงามผู้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะจะเป็นตัวแทนสาวไทยไปทำภารกิจสู่จักรวาลขึ้นไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ต่อไปครับและตามที่เหล่ากูรูหลายคนนะฮะได้คาดการไว้ว่าสามตัวเต็งเจสซี่กิรณาแอนโทเนียวีนาปวีนาต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในนี้นะฮะคือผู้คว้ามงกุฎและสรุปแล้วนะครับผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ก็คือแอนโทเนียโพซิลตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับและในรอบตอบคำถามชิงมงกุฎนะฮะที่ถูกถามว่าถ้าค่ำคืนนี้คุณได้รับตำแหน่ง
แก้ไขอย่างเร่งด่วน
Miss Universe Thailand คุณคิดว่าปัญหาระดับสากลใดที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
และคุณ จะใช้กระบอกเสียงของคุณชักชวนให้ผู้คน มาร่วมแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
และคุณจะใช้ กระบอกเสียงของคุณ
If you were to crown as Miss
ชักชวนให้ ผู้คนนั้นมาร่วมแก้ไข
Universe Thailand tonight,
ปัญหาได้อย่างไรโดยแอนโท
in your opinion,
เนียตอบครับว่าในฐานะ
what would be the global issue needed to solve urgently?
Miss Universe Thailand ฉันจะส่งเสริมให้คุณเป็นผู้
And how would you use your voice to convince
ให้เมื่อใด ก็ตามที่คุณสามารถทำได้และ ใช้โซเชียลมีเดียเป็นแพลตฟอร์มในการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้และการเคลื่อนไหวต่อปัญหานี้
and invite people to be part of the solution? Good luck.
One of the biggest issues that we are facing, it might not sound big to you, but is the act of giving back to the community. It doesn't take much to reach out a lending hand to give back to those who are struggling every day to have food on the table and a roof over their heads. So as Miss Universe Thailand, I will encourage you to give back whenever you can and use social media as a platform to raise awareness about the issue, to gain more movement, and to use your voice to speak out.
และในการประกวดครั้งนี้นะครับแฟนนางงามนั้นยังเปิดตำนานสาวงามที่ชื่อแอนมงสามปีซ้อนนั่นก็คือภาพของรุ่นพี่สาวงามที่เข้ามาถ่ายรูปร่วมกับแอนโทเนียจนกลายเป็นตำนานประกอบไปด้วยแอนชิลีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบเอ็ดแอนนาเสือมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองและแอนโทเนียมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามครับทางทีมข่าวคมบันเทิงของเรานั้นนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิลมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามครับที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในเวทีระดับโลกต่อไป